กับพิธีบัพติศมาของพระเยซูนั้นแตกต่างกัน นะครับพิธีบัพติศมาที่พระเยซูรับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟนั้นเป็นพิธีบัพติศมาที่นำมาซึ่งความรอดและชีวิตนิรันดร์ และในพระธรรมโรมบทที่6ข้อที่1ถึงข้อ11ซึ่งเราได้อ่านไปนั้น ก็พูด เช่นเดียวกัน ว่า เมื่อ ในคำสนทนาระหว่าง ยอห์นกับพระเยซูในข้อที่15บอกว่า พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่าบัดนี้จงยอมเถิดเพราะสมควรที่พวกเราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการแล้วยอห์นก็ยอม เราไม่รู้มากไปกว่านี้ว่าพระเยซูกับยอห์นได้สนทนาอะไรกันบ้างแต่ข้อความนี้เป็นการยืนยันให้เรารู้อย่างแน่นอนว่า เมื่อพระเยซูผู้เป็นพระเจ้าได้เสด็จลงมาในโลกนี้ และ ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคนบาปและคนบาปได้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซู ตามพระธรรม ยอห์นตามพระธรรมโรมที่เราอ่านไปแล้ว นั่นแสดงว่า ถ้าพระเยซูหรือถ้ายอห์นไม่ให้พระเยซูรับบัพติศมา พระเยซูก็ ไม่ได้ ทำหน้าที่ เป็นคนบาปแทนคนบาปได้ และ การตรึงบนกางเขน การสิ้นพระชนของพระเยซูจะไม่เกิดขึ้นและ เราก็จะไม่ได้รับความรอดพ้นบาป เราจะไม่รอดพ้นบาป เพราะเรายังอยู่ในบาปอย่างที่เปาโลบอกว่าถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับการตรึงบนกางเขนของพระเยซูบาป ก็ยังอยู่กับเรา เราไม่สามารถที่จะได้รับความรอดพ้นบาปนั้นเลย คือ สิ่งที่พระเยซูสิ่งที่เปาโลบอกว่า ถ้าท่านรับบัพติศมาเข้าส่วนในพระเยซูหมายความว่าพระเยซูอยู่ในเราและเราอยู่ในพระเยซู เรากับพระเยซูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อพระเยซูตาย เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน ความบาปของเราก็จบที่กางเขนนั้น ถ้าพระเยซูไม่ได้ตาย บาปของเราก็ จะยัง เป็นอยู่เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูมาหายอห์นแล้วบอกว่า ให้เรารับบัพติศมาให้เรารับบัพติศมาให้เรา ถ้ายอห์นปฏิเสธถ้ายอห์นไม่ให้ พวกเราจะไม่มีโอกาสที่จะรับความรอดในวันนี้ เพราะพระเยซูจะไม่ตาย เพราะว่า